สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อต้อยดั้มซิ่งครับ นี่พามาดูรถแรงดึงครับ โอ้ควันขโมงชงเชงเลยโอ้โอ้ เลยเลย พอพอพอ
กดแตรมนะเกียร์ตู้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
กดแตรปรับเกียร์มันดักเกียร์โอ้ยได้เลย
นี่ครับ ตัวแรงประจำ ทีมงานครับ ทีมงานวีระวันนี้โอ้ ลำลำบุกลำบันครับ อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
นี่มันยัดยำเลย ไอ้บ้านบินเลย มาค้างดิมาค้าง
จอดรอกันเป็นแถวเลยครับ โอ้ แจ๋วแจ๋ว โอ้ หันขโมงเลยครับ <laughs> แจ๋ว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  แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
รถรถแรงแน่เลย โอ้ยที่ชั่วนี่มันแรงว่ะ
ฮะ ฮะ
เหยียบนิดเดียวเอง
โอ้เหรอโอ้
อะไรเมื่อกี้เกียร์อะไร
เหยียบนิดเดียวเองไงคันเร่งก็นี่นี่
กี้ โอ้
โอ
เหยียบเหยียบนิด้เดียวเหยียบขนาดเนี้ย กี้เกียร์อะไร เกียร์เกียร์สองเลยบอก
<laughs>
ไม่ใส่เกียร์สามเมื่อกี้อ่ะ เนี่ยใส่เกียร์สองล้อไปหมุนมวยเลย
โอ้ แจ๋ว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 
โอ้ โอ้รถตัวเอง
งานต่างด้าวครับนี่
รถตัวเองจมไม่ถ่ายเลยน่ะ
<laughs>
ถ่ายรถตัวเอง
โอ้
ประมาณ
โทษแรงอ่ะ โอ้แจ๋วแจ๋วเลยเนี่ย
ยายาร้อยเบี้ย ใจจุ๊บลูกเรา ไม่ซื้อบานไปเลย ตอนได้เออเขาจะจ้างเนาะ จากการนี่มาได้ให้นี่
No no
โอ้เรา เราไป ไปกับบ้านเรา
หายแต่ด้านล่ะ แตก
โยนมุกมันเราตั้งลำเรา
ด้านล่ะ โอ้
เฮ้ยรถรถรถเปลี่ยนเนี่ย
เอาเลยเลย
เลยเลย
โอ้ นี่ครับ พลัง เจ โอ เจ็ด อี โอ้ อยู่กับ นายแต๊กครับ โอ้ โอ้แจ๋ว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  เลยไปเลยไปเลย โอ้ โอ้ ทำไมมันแรงแท้ อ่ะมาดูตัวแรงประจำทีมงาน โอ้ แจ๋วแจ๋ว โอ้พอรอกันเต็มเลยครับ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามมาช่องต่อต้อยด้วยนะครับขอบคุณครับ